ไอคนที่ไปด่าคนนู้นเป็นเดรัจฉานคนนี้เป็นเดรัจฉานก็แปลว่ายังไม่รู้จักไง ผมก็นั่งฟังนะ อย่างคนที่จะเป็นเปรตนี่เขาบอกว่าแม่มดในที่นี้คือคนเล่นของ หรือว่าคนที่แบบเลี้ยงผีเลี้ยงปอบอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่าจะเป็นแม่มดในความรู้สึกผมนะผมฟังดูนะแต่ว่าถ้าเป็นพระเขาบอกว่าเล่นเนรฉานวิชาเนรฉานนี่แปลว่าอะไรผมก็นั่งคิดในใจนะถ้าโดยตีความตามตำราตามพระไตรปิฎกนี่คือเนรฉานนี่พระจะไปยุ่งไม่ได้แต่ถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาเขาไม่นับทำไมไม่นับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ได้นุ่งผ้าเหลืองก็เลยไม่มีความผิดในด้านเดรัจฉานผมก็นั่งคิดอย่างนี้นะ ส่วนคนที่แบบไปด่าคนนู้นคนนี้เขาโดยด่าโดยที่ว่าตัวเองไม่รู้จริงแล้วไปเชื่อตามเขานี่ก็ผิดอีกเพราะว่าผมได้ยินว่ามีพระเกจิองค์หนึ่ง ลงไปอยู่ในนรกถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ครูกรรมฐานใหญ่อะนะสายมโนมยิทธิเนี่ย เขานั่งสมาธิอยู่พญายมราชมาตามเพื่ออะไร ก็ตามเพื่ออะไรตามเพื่อลงไปดูในนรกว่าคนที่ปรามาสพระรัตนตรัยคือการเอาวิธีไปสอนผิดวิธีก็คือไปด่า ไอ้นู่นเนรฉานไอ้นี่เนรฉานแล้วก็ไปด่าพระอริยเจ้าก็เลยต้องลงไปในนรกถามว่ามีเยอะไหมมันก็มีเยอะนะถามว่ามีเยอะเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจคนปัจจุบันเนี่ย มันเหมือนฟังแต่ก็ยังพิจารณาไม่ออกเพราะว่าหนึ่ง ยังไม่เคยปฏิบัติอย่างรูปพระพุทธเจ้าเงี้ยผมมาวางเงี้ยเขาบอกว่ารูปพระพุทธเจ้าไม่มีในโลก ผมก็นั่งคิดในใจเอ๊ะคนนี้เป็นคนยังไงหรือเป็นคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมหรือเป็นคนที่ไม่เคยฝึกกรรมฐานเลยอะไรเงี้ยก็เลยมองผ่านเลยรูปพระพุทธเจ้าไปผมก็นั่งคิดในใจนะ ก็คนก็มองกันถามว่า เหตุแห่งการลงนรกมีหลายแบบหนึ่งปรามาสพระรัตนตรัยสองด่าตามด่าไล่ด่าพระนู่นนี่นั้นเหมือนเด็กรุ่นปัจจุบันเนี่ยเจน Z หรืออะไรเนี่ยเขาเรียกเจน Z ไม่รับเข้าทำงานบริษัทใหญ่ๆจะไม่รับเข้าทำงานถามว่าไม่รับเข้าทำงานเพราะอะไรช่วงหลังๆมานี่ผมเห็นบริษัทพวกห้างร้านต่างๆจะเริ่มรับคนอายุประมาณ40 50 60ขึ้นมาทำงานผมก็นั่งคิดในใจว่าอะไร เพราะว่าสอนมาด้วยว่าสิทธิและหน้าที่นั้นอยู่สัตว์เกินส่วน สัตว์เกินส่วนคืออะไรคือเกินกว่าที่ตัวเองควรจะได้ไงเหมือนกับว่าไม่รับฟังคนอื่นเขาทั้งๆที่ว่าคนที่มีประสบการณ์นั้นจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟัง มันก็เลยน่าคิดไงว่าเด็กรุ่นใหม่ๆนี้น่าเสียดายมากนี่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าสังคมเราปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง แล้วต่อไปเนี่ยภัยเศรษฐกิจก็จะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น แรงขึ้นเพราะอะไรหนึ่งเงินบ้านเราเฟ้อสองเนี่ยได้ยินข่าวนะว่าเขาจะเก็บแวตเพิ่ม นี่ผมพูดเนี่ยมันเป็นไอ้นี่นะสิทธิที่แบบว่ามัน อะไรรู้ไหมมันสะเทือนถึงโดยรวมนะไม่ได้แบบว่าสะเทือนผมสะเทือนใครนะแต่มันเป็นสิทธิที่สะเทือนถึงทุกคนถามว่าเพราะอะไรแวตเพิ่มแน่นอน ทำไมแวตเพิ่มล่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าภาษีที่เก็บทุกวันนี้เป็นภาษีขั้นต่ำ มันนั่งคิดในใจ